คุณเคยไหม งานกองเต็มโต๊ะ แต่ใจบอกว่า ไว้พรุ่งนี้ก็ได้ แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่เคยมาสักที การผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้ทำให้เราสบายขึ้น แต่กลับทำให้เราเครียดมากกว่า ความสุขเล็กๆ จริง ๆ อยู่ที่การเริ่มทำทีละก้าว วิธีแก้ง่าย ๆ มี สาม ข้อ หนึ่ง เริ่มจากงานเล็กที่สุดที่ใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาที แล้วทำเลย สอง แบ่งงานใหญ่เป็นชิ้นเล็กๆ ทำทีละขั้นตอน สาม ให้รางวัลเล็กๆ หลังทำเสร็จ เช่น ดื่มกาแฟหรือฟังเพลงที่ชอบ และสุดท้าย เขียน checklist เพื่อให้การขีดฆ่างานเสร็จเติมพลังใจ จำไว้นะ ความสุขไม่ได้รออยู่ที่วันพรุ่งนี้ แต่มันเกิดขึ้นทันทีที่คุณลงมือทำวันนี้ ถ้าคุณอยากเลิกผัดวันประกันพรุ่ง ลองใช้กฎ สาม ข้อนี้ แล้วคอมเมนต์เล่าให้ฟังว่า คุณจะเริ่มจากอะไร